Priscilla คือตัวละครที่ถูกออกแบบและเริ่มพัฒนาขึ้นในปี 2009 โดยแรกเริ่มเธอถูกตั้งชื่อว่านินาลี จนภายหลังได้ถูกเปลี่ยนชื่อเป็นอลิสและ Priscilla ตามลำดับครับ อย่างไรก็ตาม สุดท้ายเธอก็ถูกยกเลิกการพัฒนาไป และถูกนำชื่อของตัวละครไปใช้กับตัวละครอื่นแทน โดยเฉพาะอลิสที่ต่อมาจะกลายเป็นราชินีแมงมุมแทนที่ตัวละครตัวนี้ครับ โดยสกิล passive ของเธอจะเป็นสกิล regen mana ตามเลเวล ส่วนสกิล Q นั้นจะเป็นการปล่อยตาข่ายใยออกไปเพื่อตรึงศัตรูและลากศัตรูกลับมาหาเธอครับ ส่วนสกิล W จะเป็นสกิลติดตัวที่ Priscilla จะฉีดพิษใส่อีกฝ่าย ทุกครั้งที่เธอโจมตีปกติครับ ซึ่งศัตรูที่ติดพิษจะถูก slow และถ้าเป้าหมายตายขณะติดพิษ ก็จะมีลูกแมงมุมออกมาจากเหยื่อ ส่วนสกิล E นั้นจะเป็นสกิลติดตัวอีกเช่นกัน โดยเธอจะได้รับค่าดูดเลือดตามเลเวลสกิล ส่วนสกิล ulti นั้น เธอจะทำการตรึงศัตรูไว้ด้วยขาหลัง จากนั้นจึงค่อยใช้ขาหน้าไล่ฟันศัตรูอย่างรวดเร็วครับ